สวัสดีค่ะ ตำแหน่งที่7โอ้โห สามดาบ สามดาบ โหดาบอยู่ตรงกลางเลย พุ่งเพิ่งพุ่งพุ่ง ทำไมดูคล้ายๆคุณใสเลย ดูเหมือนคล้ายคุณใสเลยเหมือนอยากจะทำให้แบบขาดแคลนอกหัก ไม่มีกินไม่มีใช้การงาน ถ้าทำคุณใสใช่ไหมคุณใสก็ตีกลับไปหาเขาอะ ทำให้คุณแบบขาดแคลน โกงทรยศอกหักอะไรก็แล้วแต่เป็นคุณใสอะมันก็ตีวนกลับไปหาเขาแหละอะ เหมือนคุณใสว่ะ ทำคุณใสเพราะว่าอยากได้อยากได้อยากมีอยากได้ ควบคุม อยากได้ เขาอยากได้ของคุณนะคนเนี้ย มันเป็นของคุณนะจะมาเอาได้ยังไงล่ะเฮ้ยอีนี่ก็ปึ๊ก เล่นไม่เลิกอยากได้ไม่เลิกเนาะ สุดท้าย อาจจะมีใครก็ได้มาขอ หนึ่ง ขอเหรอ อาจจะมีใครจะมาขออะไรคุณนะ ถ้าท้องเหรอ ขอเอาลูกออกหาย รักสามเศร้า รักสามเศร้าก็มีก็มา ขออะไรวะ ผู้ชายคนนี้จะขออะไรอะ ขออะไรวะ รักซ้อน ไปไหนไม่พ้นกับมือที่สามแล้วผู้ชายคนนี้เป็นอะไรอ่ะเหมือนโดนของอ่ะคนโดนของ ดูมันจะอ่านง่ายแต่อ่านมันยากชิบหายเลย มือที่สาม มือที่สามอยากมีอยากได้เนาะอยากได้เงินเนาะอยากได้แต่เงิน คือทำยังไงก็ได้ให้ ทำยังไงก็ได้ ให้ ผู้ชายคนนี้เอาเงินมาให้เขานะ แล้วก็เงินของคุณด้วย เขาก็จะให้ผู้ชายคนนี้ มาเอามาขอเพื่อที่จะเอาไปให้เขา แต่เมื่อในอดีตก็คือ ความช่วยเหลือคือเขาไม่มีให้คุณนะ มือที่สามเอาไปหมดแต่ตอนนี้เขาเห็นว่าคุณชีวิตคุณดีไง เขาก็อยาก ได้ของคุณเพิ่มอีก แต่มันเอาได้ยังไงมันเป็นของคุณอะสิ่งเนี้ย มันเป็นบุญบารมีที่คุณสร้างมาใช่ปะมันเป็นของคุณใช่ไหม อยากได้ ของคุณอะ อยากควบคุมผู้ชายคนนี้ให้ผู้ชายคนนี้แบบมาเอาของคุณไปให้เขาหมดเลย บ้าโบ เต็มหรือเปล่า ไอ้มันเป็นของคุณอะมัน แต่อยากได้ไงคือทำยังไงก็ได้ให้ผู้ชายคนนี้ มาพูดกับคุณเพื่อที่จะ มาเอาสิ่งของของคุณนะ มันเอาไม่ได้มันไม่ใช่ของเขาอ่ะ บ้าโบอยากได้ อุ้ยนี่ก็ปึ๊กอันนี้ก็ติงตองเนาะอยากได้ของคุณ อีกมือที่สามอ่ะ อะไรของเขาเนี้ยมาดูตำแหน่งต่อไป คนบ้าอย่าไป นั่นแหละ